เดี๋ยวต่อยายข้าวกล่องยี่สิบห้าบาทสาขาสองสวัสดีครับ นี่ก็ มากับฝนโปรยโปรย โปรยปลาย ลงเล็กน้อยพอเปียกแฉะ แต่ก็ยัง ไม่หนักหนาเท่าไหร่ คือโปรยๆมา แต่ว่าพอเปียกอะ เปียกนิดนิดนึงเดี๋ยวหลบใต้ลำโพงก็ได้อยู่แต่วันนี้ร่มมาด้วยนี่อ่ะ ร่มสวยฉุดฉาดเนี่ย ป๊าด กลางไหนเนี่ย โต๊ะอยู่ตรงนี้ พอกลางร่มตรงนี้อ้าว ฝนลงแล้วฝนลงแล้ว ฝนลงแล้วฝนลงแล้ว อืม ท้องฟ้าก็ยังเมฆหนาอยู่ อืม อืม ใต้ร่มโพ นี้ ร่มกลางใส่โต๊ะจะได้เหรอ ติดมอไซค์ อืม ไม่น่าจะตกแรงอะ ฟ้าดูดูเริ่มจะเปิดแล้ว เออ ฟ้าดูเริ่มสดใสแล้วชีวิตก็สดใสตามฟ้าด้วย อืมมาสายใต้ลำโพงเขา ไม่เคยมีอะไรเส้นไหว้เขาเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยมีน้ำแดงเลย น้ำแดงก็หมด ไม่มีน้ำแดง มีเสื้อผ้าพวงมาลัย แล้วก็ป้ายหมูกระทะ มีไปเรื่อย เฮ้ว่าถวายนี่สงสัยเขาจะมาแก้บนมั้งเนี่ย อืม เฮ้มีชุดใหม่ๆเหรอ น่าจะสมหวังอยู่เลยนะ คิดว่านะ มีถวาย ทำความสะอาดดีไหมเนี่ย เก็บกวาด อืม เหมือนบ้านผีสิงเลยอ่ะ อืม อืม อ๋อ ฝนฝนฝนหยุดแล้วน่าจะหยุดแล้วล่ะ อืม ขาหมูกลางร่มไป เอาละ แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ